สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชญ์รฐา นิธิวัฒน์ศิริ ชั้นป .หก เรียนที่คิงแมทเชียงใหม่ สาขาแยกดารา วันนี้หนูจะมาแก้โจทย์ปัญหา โดยนำโจทย์มาจาก นิวตัน ระดับ หก เล่ม สาม โจทย์มีอยู่ว่า ต้องการแบ่งลวดที่มีความยาว สามสิบหก เซนติเมตร ออกเป็นสองเส้น โดยตัดแบ่งให้เส้นหนึ่งมีความยาวกว่าอีกเส้นหนึ่ง สี่ เซนติเมตร จะต้องตัดลวดเส้นที่สั้นกว่าให้มีความยาวกี่เซนติเมตร เนื่องจากโจทย์เขากำหนดให้แบ่งลวดที่มีความยาว สามสิบหก เซนติเมตร ออกเป็นสองเส้น นั่นคือจะมีเส้นหนึ่งที่สั้นและเส้นหนึ่งที่ยาวค่ะ เส้นสั้น และเส้นยาว โจทย์กำหนดให้เส้นที่ยาวมากกว่าอีกเส้นหนึ่ง สี่ เซนติเมตร จากแผนภาพข้างบนเราจะเห็นส่วนต่างของลวดคือ สี่ เซนติเมตร ดังนั้นเราสามารถทราบส่วนที่เท่ากันของลวดได้ ส่วนที่เท่ากันของลวด คือ สามสิบหก ลบส่วนต่างของลวด เท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตร แต่ส่วนที่เท่ากันของลวดแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน จะได้ว่า สามสิบสอง หาร สอง เท่ากับ สิบหก เซนติเมตรค่ะ ดังนั้น เส้นนี้เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร และเส้นนี้เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร ดังนั้นลวดที่สั้นกว่ามีความยาว สิบหก เซนติเมตร ทีนี้เพื่อนๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ